อืมถึงอยู่ถึงอยู่
ทำไมอ่ะไม่ค่อยดีอ่ะกินกินกิน
ไม่ได้ ยายพึ่งไม่ถึง
น้ำ
ยายพึ่งไม่ถึงป่า
เพลง เบาๆเลยเพลง
ยายไม่ถึงป่า
แสงมันไม่ได้
ข้าวเหนียว
เจียวชิวชูโอ้โหสุดยอด
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
ประคอประคอน
อืม
ถือขึ้นมานะเฮ้ย
เอามาดูนี่
ก้อยบ่หอย
กินกิน
เอ้ยกินกินกิน
กินกิน
ลาบปลาอู้ขึ้นหลายสิ ตัวใหญ่นะนี่ขนาด
อืมตัวใหญ่อืมตัวใหญ่
ลาบปลา
เอาเอามาดูตัวมา
อันใดเผ็ดอันใดบ่เผ็ด
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวเจียวชิวชู
จัก กินไปกินมามันเลยเผ็ดจมทั้งจมต่ำทั้งยังใส่ไปใส่มาเลยเผ็ด
อืม ว่าเผ็ดแต่มันได้ใจจริง
อืม มามามากินนี่มาเลย
แม่ดูน้องกินกระด้งหนึ่ง
โอ้
ดู
โอ้โหกินกันหมดเลย
โอ้โหสุดยอด
เอาไปวางมันนู่นอ่ะ
มาลุยลุยลุย
เอาข้าวไหมลูก เอาข้าวไหมครับ คุณเอาข้าวไหม เนี่ยข้าวหน้าป่าทั้งหยิบเผ็ดทั้งหยิบเผ็ดเด้อ
ว้ายนั่นละเออนั่นละ ลุยเจ้านี่ปลาคอน
เออเออ เออเอาน้ำมาให้ตาออกไกลๆตาหน่อย
อันนี้อะไร น้ำแข็ง
อืมน้ำแกง
เอาออกไกลๆตาหน่อยเดี๋ยวมันจะตาจะโดน อืม
โอ้ย
ก็เอามือหยิบ
ใช้หลับ
มันมาเอาช้อนตัก
หลับประสุก
อืมเอา
อืมอืม
ให้ดองบ่กระดอง
เนี่ยต้องมาตี
อืม
อืม
แถวๆแบบเนี้ย
เพชรใส่เครื่อง
ไม้โล่งๆ
เออ
ไม้โล่งๆมีปลาเยอะสุด
จวดเลย
อะไรอ่ะ
อืม
เด็กตกปลา
ไม่น่าเลย
เด็กตกปลาบึงบางเลน
โอ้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 มาดิ
บุกพริกด้วยครับ
โอ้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 มาดิ
เผ็ดเหรอ
มันใส่ลูกโดดไง
อืมอืมอืม
เออใส่ลูกโดดเอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เราเจ้าเรื่องบ่เรื่องบ่
อืม อืม
อืมเอาเอา ตักเลยตักเลย ตักเลย เอาหอยเหล่น
มาขึ้นมา
กินหอยเหล่น
หืม
โอ้
ตรวจ
เติบหนึ่งอยู่
ตรวจอันพี่กันตรงจำยายเพิ่ง อะไรคำ
ปั้นใหญ่เวอร์
คำใหญ่ไปอ่ะ
หงเพลงมาดิเพลง
เขาตัดวงจรไปละ
ยายเพิ่งล็อกวงจรนะ
ฟ้าใจ
ล็อกวงจรอยู่เลย
ไม่มีใครเอาเลย
อืม
มุมไผ่มุมมันเลยสามคน
อืม
จะเจอ
อยู่เลย อยู่เลย
หาหอนะมามา
มา
เจียวก็แซ่บเลย
เอาข้าวถูกไหม โอ้ปลาเกลือหยอก มาข้าวเหนียวมา
นะ
มาข้าวเหนียวก็หมูมา
ไปบน มา
ข้าวเหนียวก็หมูมาข้าวเหนียว
มานั่งกินไหม
เอาหมูบ่เอาบ่แม่สีให้
มายามา
เอาเอาข้าวเหนียวปั่นเอาเอาสั่นเอา เอาเอาหมูเนาะ อันนี้แค่มันยาวเอาหมูปิ้งเอา
เนื้อเนื้อปลา
อืมเอา ไป โอ้ เห็นแต่ ตัวอย่าเพิ่งลงอีกแล้ว อืม อืม
ไปแล้วก็ตำ
อืม อย่าเพิ่งลงหมกต้าลงให้อีกแล้ว อย่าเพิ่งให้กับเขา
ขอหมูหน่อย
อืมเอาหมู
เอาอะไรเอาอีกไหมเอาอีกไหม
อืม
เอาหมู
เอาลาบใหม่ไหม
เอาข้าวเหนียวอืม เอาไปเอาข้าวเหนียวนำ
ข้าวเอาข้าวป่ะ
กูอยากจะหมูอืม มึงเสียวอยู่บ่ เปิดไฟไปอยู่บ้านบ่
เห็นไหม
เขาบอกไม่
เอาเหรอ ดูป่ะ
อืม
เราถือออกมา ถือว่ามา
อืม
ปลาปลา จ้า
อืมถือเอาอยู่
ปลาอ่อน
อืมอืมอืม
เผ็ด
โอ๊ย โอ้เผ็ด
เอาบ่
ขอช่วยหน่อย
เอาช่วยหน่อย เอา
ไม่สวยอ่ะ
อืม
เผ็ด
โอ้แก้วดีเลยอืมอ๋อ
ห้ามเทผิดขวดนะเว้ย
อืม เทขวดของตานะ โอเคไม่ขึ้นไปบ้านบ่ หยุดช่วงปีใหม่พอดีเลยบ่นะเพิ่ง
เนี่ย
ไปเลยหยุด
ตัวเขามา
ได้จับฉลากอะไรปีใหม่พอดี
อืม
เอาปลาคอนี่ไหม
อืม
แม่ก็โทษน้ำอยู่
เอาอย่างอ่ะ
อือหือ
เอาไหนเอาหอยบ่ อันนี้มันมันเอาหอย
โอ้ยกินลาบ
อืม
ลักลาบใช่ไหม
อืมอืมอืม เอา ทำบ่เป็ดดอกค่ะ
นี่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 
กัดเนอะ
โทรถามผู้นั้นผู้นี้
อืม
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
หนูไม่อยากบอก
อ๋อ
บอกแล้วเราจำจีจำใช่
ตรงกลางตรงกลาง
อืมเออเราก็คือต่อเนาะ ลูกบ่ได้ขึ้นไปหาหลายปีละ มันมันโควิดอยู่นี่
แม่
โทรนำจนหอนเฮียเนี่ย
บ่
อืม
แม่ปีใหม่
เธออย่างเงี้ยไปสิถึงเงี้ยไปสิถึง
แม่ครับ
อืม
ได้บ่บอก หอนเฮียนเนี่ยก็หูเอง
อืม อืม
ปีใหม่แม่ตาก็เข้ามา
อืม
ซื้อปลามาเผา
แล้วก็ห่วงเนาะผู้เฒ่า ก็ห่วง อืมเอาได้แล้วเนี่ย
แม่แม่แม่
มาเด้อมาอย่าไปห่มผ้ามามามา เอาถ้วยมานี่อย่าไปห่มผ้า มามา
แต่ยังคือผมจะผ่าค่ะ
เอ๊ะมามาบ่บ่บ่
หนาวอ่ะ
จังจีละนี่ จักไปยังจังผ่าติดผ้า
อืม
ก็ห่มลากไปลากมาอยู่หันจักหนาวหึห่อนแต่ว่าหาคมบัดลมปวดพัดลมห่มผ้า
ถึงโกรธเนาะ
โอ้ย หนาวจังไดล่ะหนาวห่มบัดลมห่มผ้า เอา นั่นมันมากินดีเอาผ้าห่มไว้ เอาห่มจิตเปื้อน เอายังเอาบังหอยบ่ เอาข้าวเหนียวบ่
มา
ทำไมล่ะนั่งลงดีๆ อืม
ปั่นเงาเลย
อืม
ตัวผู้มันแก่ก่อนเนาะ
เออมันแก่
ครบสิบนาที
เนี่ยครบบ่เลยขึ้นมา เอา เอา จำข้าวเหนียวลาบปลาแซ่บ
แม่ไปเอาข้าวยัง
ยัง
นะ
อืม ถึงลาบก็ล่ะเอาเหลือเด้อ
มากกว่าแซ่บ
ตั้งจังเผ็ดจังข้ออันนี้นะตั้งบ่เผ็ด ไปเล็กหน่อยมันกินบ่เผ็ด
ป่าลาบแซ่บ
อืม
อืมมึงเลยแซ่บรู้เลย
มันเห็นว่าเป็น แนวมันเห็นว่าเป็น
มา
แม่นี่มันตรงไหน
ลาบดิบเลยแซ่บ
เห็นว่าเป็นอ่ะ
อืม
ตกแล้ว
ก็ให้มันตกกินอู้ไม่กวางสิไปไกลมันไปหมาสิเขามา แล้วมันมากิน กัดกันกัดแมวห้อง
มันว่าไม่ต่างเลย
เออพี่
อืมเอากางมันออกเลยเลยเอาแต่
พี่ ไอ
อืม
เนื้อมัน
ไอ
เอาละ
น้องนาวินมีแฟนแล้วเหรอ
ถ้ากางใจมันนั่นเลย
ฮะ
ใคร
น้องนาวินมีแฟนแล้วเหรอ
ไอ้นาวิน Channel คือใครวะ
อ๋อพี่ยู คนที่สวยไง นี่
พี่นาวินอ๋อแฟนใช่แฟนพี่
ลุยลุยโชกุนลุย
อืม
นาวิน
ลุยเลยลุยเลย
เนี่ยหนูทำคลิปแบบนี้
ไม่มีใครกินแล้วลุยเลยเรา
อืม อืม เรากินแบบ
หมึกไข่
มันเนาะปลาเนาะมันมัน
โอ
ปลามั้นร่มมันมัน
ย เขาอีกกระติบนึงแล้ว
อืม เอาจิ้มจิ้มจิ้ม
มาด้วยด้วย
จิ้มเลยจิ้มเลย
และหอยหน่อย
อ่ะ
และหอย
เอาอะไรเอาเลยเอายำหอยเอาข้าวเปล่า
อืม
กินข้าวด้วยดิ
หมึกไข่
เอาข้าวด้วยหน่อยนึงหน่อยนึงหน่อยนึง
อันนี้ตอนกินหมึกไข่
อืม
ที่หนึ่งหนึ่ง
อยากกินไร หมูแคบหมูน่ะ
อืม
บ่ กินนี่ลาบปลานี่ปากแดงเดี๋ยวน่ะ อยากกินหลายอยากกินหลายนี่กินลาบปลานี่ปากแดงอ่ะ
แจ่วขีปลาทูกระแซ่บ
อืม อืม แต่จำหันเข้มน่ะ น้ำต้มนี้เบิดเลย เออเอาข้าวเจ้า ก็เหลือปลาจน ปลาตัวใหญ่เลยเนาะ
อืม
อืม
น้ำไหลแล้ว
น้ำก็คือ
มันต้มเอา
อืม แล้วก็เลยหนึ่ง หนึ่งปลามันที่สุกแล้วนะก็เลยต้มเอา เก็บตัวคู่ครับอันนั้นมาที่หลัง กินกินนะเพิ่งจ้ำ
ครับครับ จะได้พวกนี้มันอิ่มกันก่อน
แมงวันนะ โอ้ยเขาบ่อิ่มนี่บ่
โอ้ยบูจะของเสียบ
อืม
พวกนี้
จักสิได้จมนมบ่แล้วมือผู้ใหญ่
มาถามหาทีหลังเลย
อืม
ดูเลย
จุจุ่มบ่ทันเนี่ยบ่มีเวลาได้จุ่มเนี่ย ทางนั้นเป็นสวนสวนก่อน
ผมคนเล่า คนคนเน่า
อืม
ผมใช้เน่า
เอายัง
อ้าวเราใช้เน่า
ข้าวเหนียวยังข้าวเหนียว
นั่น หมดละ ยังไงมึง มึงบอกของเธอ
อืม
นี่คือแฟน
หอยเป็นส้มตำ
อืม เหมือนมันบ่เข้ากับเครื่อง
อืมอืม
ใช่ไหม
ป้าถึงตำหงหมด ว่าถึงเลยเนี่ย
ถึงถึงพอตักมาใส่ถ้วยตู้คุณน่ะ เผ็ด เอาทีบ่ได้ เอาเศร้าเผ็ดจังวนใหม่
ดีดีดี
ตูเผ็ดบ่ค่อยได้เลยจ้ะ
บาย
เขาไม่
อืม
หอม อืม
โลละสี่สิบบาท
เจ้าซื้อมา
อืมอยากกินแล้วเสือ
โอ้ ยังมาอยู่ได้เนาะ
ซื้อมาสองโล
อืม เอาไปด้วย
กินหมึกกระดองกับยาย
ลองซื้อมากินมันก็น่าหวาน
อืมอืมอืม
อืม
หัวปลา
อืมเพราะว่าจะตัวหนึ่งก็ยัง
กิน เอามาให้กิน
กินอยู่กินอยู่กินอยู่เอา
เออ
เอาเป็นนิ่ม
โอ้
หมึก
อ่อนดี
ยอิ่ม
กระดอง
โอ้ยเผ็ด
ริม เห็นยังไหม
อืมเอื้อเอื้อยถึงส้มตำไปละ
ถูบ่ค่อย ถึงถึง เอาดูบ่ได้นำนำตามดีเดืองเอาเทื่อนึง เฮ็ด อืมกินเลย
อะไร ที่
ผัด
อืม
เล่น
ปาก เอากินเยอะเกิน
กิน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 เลย
ต่างมันด้วย
เอาข้าวเหนียว
เนาะ
เลยด้วย
โอ้กะเพรา เยอะแยะเลย โอ้ยังมันหน่อย
จักตอมหยัง
อืมลุงเดี๋ยวกินมาเขาห้องนี้เดี๋ยว
ลุงหงเปิดพัดลมให้หน่อย
เออ
อืม
เอาเปิดเอง
อืม เออไปเสียบกล้องเสียบกล้อง มาทำให้น้องหน่อยสิน้องจะทำถึงไหม
ดีแล้วติดผนังคือดีแล้ว
เปิดไหมไม่ต้องเปิดเปลืองไฟ ลมมันพัดไปเนี่ยมันซ่า
ไปแมงวันไปแมงวัน เอาเปิดเบอร์สามเลย ไม่ต้องเอาออกเปิดเบอร์สามเลยไม่ต้องเอาออกไม่ต้องเอาออกดึงเลย แม่ว่าไปเอากาวดักแมงวันให้แม่เนี่ย
โอ้ย
ลืมมาให้เอามานำมาให้ จิ้มมาลูก
ตัดลงแล้วนะ
โอ้แต่พัดลมมะนาว
อืม
มันจะไม่สบายหรือเปล่า
เอ๊ะเราเป็นอย่างเราคือหนาวเถอะน้อง
หืม
หนาวมาจากมือเลยเนี่ย
หืม
ฮะ
ปะทะหนาวปะทะไอติมเด้อเรียนใส่ นักจีวันแล้วนี่
มันคนละอย่าง
เออปะทะไอติมมาเลียนใส่แม่บอกว่าเป็นหวัดเป็นหวัดใครอยู่กับบ่ฟัง
เออไปนั่งกินพูดละ
อืมวนไปหาอันย่ำเนี่ยอย่า
แลนใส่อย่างเดียว
อืมจ้ะ
อืม
อะไร
มันเผ็ดลูกมากินอันนี้มากินอันนี้
ลาบหอย
มากินอันนี้
บ่กินอะไรออม
เอากินแล้วเอาอีกป่ะเนี่ย
ลาบหอย
โอ้
ของมักเลยหนู
อืม
โทษนะ เป็นอะไรหรอ
อืม อ๋อ มันบ่เห็นหลับปลา
เอาข้าวด้วยป่ะ
เอาเหรอ
อืม
ฮะ ไม่เอา
มันบ่เห็นหลับปลาเห็นหลับปลาเลย
มากินเหรอ
เออมันมากิน
มากินหลับหลาบมันสิเหรอ
หลับหลับ
เอาเอากินกิน
มันมากินหลับหลับ
อืม
มาทุกคนมา มากินให้อิ่มลูก
อยากกินอ่ะเอามาให้หน่อย เอามาสองอันนะ แม่หนูขอแค่หมูหน่อย
เออมาทางนี้มาทางนี้ มาทางนี้มันจะโดนตาจะโดนกล้องตา ไปไปทางนู้นลงทางนู้น มันจะลงกล้องยาย แต่ขึ้นมา
ไป
มาแล้วไปกินข้าวเลยนะ
เอาไปอะไปสองอัน
อะไรอ่ะ อะไร
อะไร อะไรบ้างเนี่ย
ปัญญากินอิ่มนะเดินปั่นจักรยานไปเอาไอ้กาวดักแมงวันบ้านยายเล็กให้แม่เด้อ ตักยี่สิบบาทเด้อ ขายแมงวันเยอะ ไม่เห็นตาเขาเห็นคนนี่หลาย เพราะว่าย่ำนี่มันมีขี้ไก่ อืมทำ ทำหลับปลานะครับหลับปลา